ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ sensei chailand ครับผมสวัสดีครับผมก็ตั้งแต่เมื่อวานผมเตรียม อ่าเนื้อหาของช่องนี้นะครับผมก็ผมอัปโหลดคลิปทุกวันทุกวันนะครับโดยใช้ภาษาต่างประเทศนะครับอันเนี้ยเป้าหมายอันนี้ก็คือนะครับผมเป็นกำลังใจให้อ่าสำหรับคนที่เรียนภาษา ต่างประเทศนะครับผมใช่ใช่ก็รู้สึกว่าส่วนใหญ่นะทุกคนนะอยากจะพูดภาษาต่างประเทศแต่ว่าอันนี้คือยากเหมือนกันนะครับก็รู้สึกว่า ก็ต้องฝึกหัดทุกวันทุกวันดีกว่านะครับผมใช่ ก็อ่าเรียนภาษาต่างประเทศเป็นยังไงบ้างครับผมอันนี้อ่ะ ก็คืออ่า คิดว่าเราอะไม่ใช่อ่าของภาษาแม่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอ่ะก็อ่าพูดผิดก็สิ่งที่ธรรมดานะใช่อันนี้ก็อาจจะพูดผิดแต่ว่าโอเคได้อยู่นะครับผม ใช่ ก็อ่าผมมีประสบการณ์แบบนี้นะครับก็เดินเล่นในเมืองที่โอซาก้าใช่ไหมครับตอนนั้นอ่ะอ่าคนต่างชาติเรียกว่า เฮ้ยช่วยด้วยมีคนไทยละ ก็ตรงนั้นอ่ะผม คิดว่าพูดว่าอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ แล้วก็ผมวิ่งไปแล้วก็ดู ที่นู่นนะครับ ก็มีมีคนอ่าเลือดออกนะครับจากหัวแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้ถ่ายนะแต่ว่าผมเข้าใจว่าอ่ามีผู้บาดเจ็บใช่ไหมครับ ก็เพราะฉะนั้นอ่ะอ่าคนต่างชาติเรียกมาผมแล้วก็ช่วยด้วยนะครับผม ใช่ คืออ่าสำหรับคนญี่ปุ่นเนาะ คนที่อ่าเริ่มเรียนภาษาต่างประเทศเนาะก็อันนี้คือ อ่า ทะลุเป้าหมายนะครับอันนี้ดีสิ่งที่สำคัญมากนะครับผมใช่ยังไงก็อ่าส่งข้อความสำหรับอ่าผู้ชมนะครับ ก็หลังจากนั้นค่อยๆคิดอ่าอุ๊ยเนื้อหาเนี่ยอ่าติดต่อว่ายังไงดีเนาะ ก็อ่า อาจจะตอนแรกนะครับก็คำศัพท์แล้วก็ไวยากรณ์ก็ไม่ถูกแล้วก็บางครั้งก็อ่า ผู้ ผู้ชมก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือนะครับลองพูดด้วยนะครับผมใช่ ก็อ่า ในช่วงนี้นะครับผมอยากจะเป็น เอ่อเป็นกำลังใจให้อ่าคนที่เรียนภาษาต่างประเทศนะครับผมก็อ่าให้โอกาสฝึกหัดพูดภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นก็ได้นะครับก็ทุกวันพฤหัสตั้งแต่อ่าหกโมงเย็นที่ประเทศไทยนะครับใช่ก็ข้อมูลรายละเอียดมีข้างล่างนะครับ โอเควันนี้ก็ขอบคุณที่มารับชมอ่าช่องนี้นะครับ ก็ถ้าถูกใจวิดีโอผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับผม ครับทุกคนสวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับอ่าพรุ่งนี้รายการเนาะก็ผมเรียนภาษาจีนนะครับอันนี้ยากมากครับทุกคนสู้ๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ